ครับ อยู่ช่องสมชายไปไร่ อ้อยล้มครับ อ้อยล้ม ตัดใส่เจ้า FYH 360 ครับ สองคันหน้า 360 แรงม้า ตัดจอห์นเดียร์ 570 อ้อยล้มทั้งแปลงครับ ตาหนูบอกล้มแบบนี้ตัดได้ทั้งคืน โอ้ย อ้อย ดูครับ กินอ้อยครับ ขนาดตัวใหญ่ยังเท่านี้ 4,000 ไม่ต้องพูดถึงเลยครับตัวนี้ นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองเครื่อง 2001 นะครับ ระบบจอยสติ๊ก ดูอ้อยออกครับ อ้อยเยอะ ใบเยอะ อ้อยล้มประมาณนี้ น้ำหนักไม่ค่อยดี แต่เต็มไว ดูความล้มครับ ล้ม ร่องไม่ยาวนะครับ ร่อง 100 เมตร เต็มไวมาก 20 ตันได้บ่ตาหนู ซ้ำเนี่ย ได้เยอะเนอะ เฮ้ย แต่ลำน้อยหน่อยเนาะ อ้อยลง ดูครับ โอ้ หนาตึ๊บครับ ดูใบครับ ดูใบ ไม่ใช่ประเทศดูไบนะ <laughs> ดูใบอ้อย หิวข้าวไหมตาหนูเจ้า
กินแล้ว กินแล้ว
ไปเฮ็ดไว้แล้ว หรือว่าเอาให้เต็มกัน
แม่ครับ
ตัดไปครับ มือฉมังนะครับเนี่ย มือฉมัง เขียวอร่าม สั่นแฮงบ่พี่หนู พัดลมเจ้า
เห็นบ่
แต่ว่ารอบสามบ่ปานใดบ่
เบิ่งมาหยัง เศร้าโอ้ ซ้ำนิ้วมือตัว
ฮะ
แบ่งเบิดแล้ว
เจ้ มีบ่ล่ะ ใบสำรอง
นี่
เดี๋ยวมื้ออื่นรถว่าง ผมว่าเปลี่ยนกันรถ
เอามาแต่ปีกาย มื้อนี้ว่าสิเปลี่ยนแล้วก็ไปเบิ่งแปลงซ้ำ
แม่น เอาดูให้รู้ <laughs> เขาว่า มื้อสั้นกันนะ
จ้ะ ดูว่ามาแต่จังซี่แหละแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันบ่นั่นนี่ก็ โอ้ บอกแล้วเว้าแล้วก็ โอ้ย เบิ่งอันนะครับ เอาแก้ผ้าม่านนี่ หมดเจ้านี่ยากเด้อ ค่อยแปลงน้อยๆ นิดๆ รับรองว่าเจ้าบ่ได้ตัดเด้อ บอกผมนี่เนี่ย
นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ครับ ติดตามช่องสมชายไปไร่ครับ วันนี้ เดี๋ยวครับ